แจ้งจับผู้ใหญ่บ้านหื่น พยายามข่มขืนหลานอย่างซาดิสม์ กัดเป็นรอยทั่วร่างกาย ได้มีการจากร้องเรียนจากหญิงสาวอายุ สามสิบห้า ปี ชาวอำเภอสนม จังหวัดสุรินทร์ เพื่อขอความเป็นธรรม หลังจากเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ตนถูกผู้ใหญ่บ้านรายหนึ่ง ในอำเภอสนม ซึ่งเป็นเครือญาติ มีศักดิ์เป็นอา ชวนดื่มเบียร์ภายในร้านอาหาร โดยมีพี่สาวของตนมาดื่มด้วย ก่อนที่พี่สาวจะกลับไปก่อน เหลือตนกับผู้ใหญ่บ้านตามลำพัง จนกระทั่งเวลาบ่าย ผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าว ได้ชวนตนไปดื่มต่อที่บ้านญาติของผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งจนกระทั่งถึงช่วงค่ำ ตนรู้สึกเมามาก จึงได้เข้าไปนอน มารู้สึกตัวอีกที เพราะรู้สึกว่าเจ็บตามร่างกาย พบว่าเสื้อผ้าถูกถอดออกไปจนหมด เหลือแต่กางเกงใน โดยมีผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าว นอนเปลือยกายอยู่ข้างๆ ตนจึงรีบใส่เสื้อผ้า ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็พยายามลวนลามและอนาจาร ตนก็ปัดป้อง และขอร้องว่าอย่าทำตน ตนเป็นหลาน กำลังจะถูกทำร้ายหรือฆ่า สุดท้ายก็ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์แต่อย่างใด กระทั่งตอนเช้า ตนจึงขอให้ผู้ใหญ่บ้านคนดังกล่าว ขับรถไปส่งที่บ้าน และเมื่อกลับมาถึงบ้าน จึงตรวจดูตามร่างกายและส่องกระจกดู พบร่องรอยถูกกัดไหล่ ต้นแขน แผ่นหลัง และหน้าอก ตลอดจนคอเขียวช้ำไปหมด พอรุ่งเช้าวันต่อมา ตนเองได้รับข้อความส่งมาทางแชทข่มขู่ว่าถ้าแจ้งความจะฆ่าให้ตาย ติดคุก สิบห้า ปีไม่ได้นานหรอกนะ ตนรู้สึกกลัว จึงได้มาปรึกษาพ่อ และขอให้พ่อพาไปแจ้งความ ที่สถานีตำรวจภูธรสนม เพื่อไม่ให้ไปก่อเหตุกับผู้หญิงคนอื่นๆอีก ทางด้านพนักงานสอบสวนรับเรื่องเอาไว้ และให้ตนไปหาหมอเพื่อตรวจที่โรงพยาบาล ซึ่งได้แจ้งความตั้งแต่วันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ก็ยังไม่มีความคืบหน้า และยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากตำรวจ ผู้ใหญ่บ้านก็ยังลอยนวล แถมยังไปพูดให้ตนเสียหายหาย และยังได้ยินเขาพูดลอยๆออกมาว่ามีคลิปอีกด้วย จึงมาร้องสื่อขอความเป็นธรรมในครั้งนี้ หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์ไปสอบถามทางตำรวจ ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนที่ทำคดีนี้ และได้รับคำตอบว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจ จะรวบรวมพยานหลักฐาน และเชิญผู้เสียหายและผู้กล่าวหามาสอบสวนเพิ่มเติม หากพบมีการกระทำผิดตามที่ผู้เสียหายกล่าวหา ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป และจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย ตามกระบวนการกฎหมาย